และนี่คือผู้เข้าชิงรางวัลคู่จิ้นยอดนิยม อยากเห็นใคร ขอเสียงหน่อย ขอเสียงกับแฟนๆ จากส่วนนี้ทุกท่านหน่อยครับ ขอเสียงดังอีกสักรอบหนึ่งครับ แสดงว่าเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับ และคู่ที่ได้รางวัล คู่จิ้นยอดนิยมได้แก่ ใครเอ่ย คู่ไหนเอ่ย ฮะเอาไงนะ ได้แก่ ฟรีนเบคครับ ขอเชิญ Freensarocha จันจินฮะและเบกกี้ Rebecca แพทริเซียอาร์มสตรองขึ้นรับรางวัลบนเวทีครับ
เป็นสองสาวดาวรุ่งที่มาแรงจริงๆนะฮะ ที่กลับมาปลุกกระแสซีรีส์ยูริ ให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จากเคมีที่แสนเข้ากันนะฮะ บวกกับฝีมือการแสดงที่ถูกใจเหล่าแฟนคลับนะฮะ ส่งผลให้ทั้งฟรีนและเบกกี้นะครับ ก็คว้ารางวัลนี้ไปนะครับ เรียนเชิญทั้งสองท่านรับถ้วยรางวัลได้เลยนะครับ ขอเชิญทั้งคู่กล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะฮะ ให้กับแฟนคลับครับ เรียนเชิญได้ที่ไมค์เลยครับ กล่าวสักนิดหนึ่งครับ เรียนเชิญครับ
พูดด้วยกันนะคะ Can you say together นะ We did it, baby.
โอเคก็เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ ก็ต้องขอบคุณฟีดไว้นะคะ ที่เอาฟรีนเบคเข้าชิงรางวัลนะคะ ก็เป็นปีแรกของเราเนาะใช่ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับรางวัลนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะของฟรีนเบคอบอุ่นอบอุ่นมาเสมอเลยค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณฟีดไวที่เสนอชื่อฟรีนเบคครั้งนี้นะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นผู้หญิงหญิงคู่เดียวเลยในนี้ก็ <laughs> ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนค่ะที่ยังอยู่ข้างๆเราในทุกๆวันแล้วก็รักเรา support เราทั้งคู่เลย แล้วก็เราก็ขอบคุณกันและกันที่ยังมีกันเสมอค่ะ
ก็รางวัลนี้เป็นของพวกเรานะคะ
ครับขอบคุณฟรีนเบคนะฮะขอเสียงดังๆให้กับทั้งคู่อีกสักครั้งหนึงครับ ครับ และนี่คือรางวัลคู่จิ้นยอดนิยม
รางวัลแรก
นะฮะ รางวัลแรกคู่จิ้นยอดนิยมก็เป็นของฟรีนเบคไปนะครับท่ามกลางเสียงกรี๊ดและกำลังใจอย่างล้นหลาม
อ่า ครับ